ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนแกดำวิทยาคารอีกหนึ่งครั้งค่ะ โดยมีคณะท่านผู้บริหารคือท่านเชิดชัยพลกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนแกดำวิทยาคาร และท่านเติมพงศ์สุทธิแสน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนแกดำวิทยาคาร สีประจำโรงเรียน สีแสดน้ำเงิน คำขวัญ ชนใดใฝ่ศึกษาหาความรู้ ย่อมเป็นผู้พบกับความเจริญ แนวคิดการจัดขบวนพาเหรดดรัมเมเยอร์คนที่ 1 นายณัฐวุฒิ นุสนทรา คนที่ 2 นางสาวกุลณัฐศรีบุตรา และเด็กหญิงธนทรชัยสอน ผู้ควบคุมวงดุริยางค์โรงเรียนแกดำวิทยาคาร คุณครูจักริดนินขำ ผู้ถือป้ายโรงเรียน นายพงศกรสุธรรม และนางสาวออนปริยาเทียมเทศแก้ว โดยมีทั้งขบวนหมู่ธง ธงในหลวง ธงราชินี และธงโรงเรียนค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียน นางสาวจันทการหลักคำ ป้ายคำขวัญอำเภอ นางสาวนฤมลทัพพิลา และนางสาวนิดานุชอุทัยเรือง โดยป้ายคำขวัญอำเภอ หลวงปู่จ้อยคู่เมือง เรื่องลือ เรื่องอ่างแกดำ งามล้ำกู่โนนพระ ศิลปะไม้ไผ่ กบใหญ่มากมี ของดีสมุนไพร ผู้ถือพระบรม นางสาวจงดีประสานเต นายเอกรินทร์สุธรรม